Animal Speak สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องป้าครับ
หมออ้อยครับกลับมาพบกับรายการ Animal Speak อีกครั้งนะครับ ปาครับวันนี้คุณหมอจะพาปาร์คมาดูอะไรปาร์คทราบไหม โอ้โหคิดนานอย่างนี้เฉลยเลยละกันคุณหมอจะพาปาร์คมาดู ยุง ริ้นไรเหลือบแล้วก็เลือดครับ
โอ้
อืม
เหลือบกับไรเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับ
ครับ
แต่ยุงลิ้นเลือดเนี่ยผมรู้จักนะครับ
จริงเหรอ
จริงสิครับ
โอ้ยุงเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักหมดละอีกสองตัวเป็นยังไงปาร์คเล่าให้หมอฟังหน่อยสิ
ลิ้นใช่ไหมครับอ่านี่เลย
อ่า อีกตัว
อ่ะเลือดใช่ไหมครับนี่ครับกรีดเลยนี่อ่าเลือด
ไม่ใช่ ริ้นแล้วก็เลือด ไม่ใช่ลิ้นแล้วก็เลือดเดี๋ยวไม่กินข้าวเช้ามาใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณหมอจะพาปาร์คเนี่ยไปหาสาระกินก่อนดีกว่าไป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 
อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งครับเดี๋ยว
เอาอีกแล้ว
ก่อนไปผมขอทำอะไรที่มีสาระกันได้ไหม
เอาเลยตามสบาย
พ่อสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี
Animal Speak
Animal Speak ก่อนที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแมลงเนี่ย
ครับ
เราต้องพบกับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านก่อนก็คืออาจารย์แหม่มกับอาจารย์ชู
อืม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่
ครับ
อ่านี่น้องปาร์คนะครับ
ะ
ครับ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
อาจารย์ครับอยากถามคำถามแรกก่อนเลยครับว่ายุงเหลือบริ้นไรเลือดเนี่ยมันเป็น แมลงหมดเลยใช่ไหมครับ
เวลาเราจะดูว่าสัตว์ชนิดไหนเป็นแมลงหรือเปล่าเนี่ยค่ะ เรานับขาเลยค่ะ ถ้าเขามีขาหกขามีลำตัวเป็นปล้องปล้อง
อืม ครับ
เออแมลงแน่เลยค่ะ
อืม
น้องปักรู้ไหมอะไรใหญ่ที่สุด
อืม ลิ้น
ลิ้นเล็กที่สุดเลยค่ะ
อ้าว
<laughs>
แล้วแมลงตัวไหนใหญ่ที่สุดเหรอครับ
แมลงตัวที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาพวกนี้ก็คือตัวเหลือบครับ ตัวจะคล้ายๆแมลงวันแต่ใหญ่ประมาณกว่าแมลงวัน
อ๋อ
สี่ห้า เท่า
อยากถามอาจารย์ว่าทำไมถึงสนใจเกี่ยวกับแมลงพวกนี้ครับผมว่ามันไม่ค่อยน่ารักเลยนะครับ
โอ้ ถ้าเรารู้จักมันดีนะคะ มันสวยนะคะ ยุงเนี่ยปีกมันมีเกล็ดแล้วก็เป็น ลายสวยมาก เราใช้จำแนกชนิด น้องปลั๊กรู้ไหมคะว่ายุงเนี่ยมันมีกี่ชนิด แล้วก็นำโรคอะไรได้บ้าง
อืมผมรู้แต่ยุงธรรมดากับยุงลายครับ
อืม ยุงเนี่ยมันมีมากมายหลายชนิดเลยค่ะ หลายพันชนิดนะคะ
อืม
โอ้โห
แต่ที่มีความสำคัญทางการแพทย์อะอย่างเช่น ยุงลาย
อืม
นำโรคไข้เลือดออก
อ๋อ
ยุงก้นปล่องที่มันกัดแล้วก้นชี้เขาเลยเรียกว่ายุงก้นปล่อง อันนี้นำโรคมาลาเรียหรือไข้ป่า และยังมียุงรำคาญอีก
ยุงรำคาญที่กัดแล้วเป็นไรไหมครับ
อืม
โอ้ยคันรำคาญมากเลย
อ๋ อเขาถึงเรียกว่ายุงรำคาญ
ใช
ใช่แล้ว
่
แล้วยุงทำไมถึงต้องบินบินม่วนข้างหูตลอดเวลา
ตรงบริเวณนี้เหงื่อมันออกเยอะ มี
ก็ต้อง
อืม
คาร์บอนไดออกไซด์ มันก็เลยดึงดูดยุงมาอยู่บนศีรษะแล้วก็อยู่ข้างหูเรา
อืม
อ๋อ
นั่นแหละเป็นสาเหตุที่เขาตั้งชื่อว่ายุงรำคาญ แหล่งเพาะพันธุ์มันอยู่ตามน้ำ ท่อระบายน้ำน้ำเสีย
อืม
แล้วก็ใต้ถุนบ้าน
อืม
เวลาเราทิ้งขยะลงไปในน้ำ แล้วขยะลอยเป็นแพ ยุงรำคาญก็จะไปลอยแอบอยู่กับกองขยะ
อ
เพราะฉะนั้นื
อืม
ม
เนี่ยกลางคืนเขาจะออกมากัดต่างกับยุงลาย ยุงลายกัดตอนไหนคะ
กลางวันหรือเปล่าครับ
ค่ะ ยุงลายนำไข้เลือดออกเนี่ยนิสัยชอบกัดตอนกลางวัน
อืม
ส่วนยุง
อืม
อืม
รำคาญที่อยู่ในน้ำเน่าเนี่ยค่ะ จะกัดตอนกลางคืน
อืม
อืม
เราดูทีวีเนี่ยออกมาแล้วเสียงหึ่งหึ่งหึ่งข้าง
<laughs>
โอ้
แล้วยุง
หูเรา
โห
ก็ยุงก้นปล่องอะครับ
อ๋อยุงก้นปล่องเนี่ยเวลาน้องปลั๊กไปเที่ยวกางเต็นท์ในป่า แหล่งเพาะพันธุ์เขาจะเป็นน้ำใส
น้ำสะอาด
เออน้ำสะอาดลำธารแล้วกัดแล้วก็นำไข้ป่า
อืม
อ
หรือื
ม
มาลาเรีย
อืม
ไข้จับสัน
คราวนี้เรารู้จักยุงไปแล้ว
ยุงแล้วแมลงชนิดอื่นเหรอครับ
อ่า
ตัวเลือดรู้จักไหมคะ
เลือด
เลือดเคยได้ยินไหม
เอ่ อ
เลือด
เพราะว่าผมว่าคนทั่วๆไปเนี่ยคงจะรู้จักแต่
เหมือนเคยนะครับ ยุง
ยุง
เวลาน้องปลั๊กไปโรงแรมอะค่ะ ถ้าน้องปลั๊กนอนตอนกลางคืน ตื่นขึ้นมามีจุดแดงๆ โดนตัวเลือดกัดและ เขาจะอยู่ตามที่นอน
อืม
ชื่อภาษาอังกฤษเขาก็เลยเป็น bed bug
เม็ดบัก
อ่า bug แปลว่าแมลง
อ่า
bed คือแมลงที่อยู่บนเตียง
อ่า
อ๋อ
อ๋อกัดดูดเลือดนะคะ แล้วนำโรคหรือเปล่ารู้ไหม
น่าจะนำนะครับ
อ๋อ ลองถามอาจารย์ชูดูสิ
ตัวเลือดเนี่ยในอดีตเขาเขาบอกว่าไม่ไม่นำโรคอะไรนะครับแต่
อืม
รายงานวิจัยล่าสุดเนี่ย พบว่าที่แคนาดาตัวเลือดเนี่ยสามารถนำแบคทีเรียได้นะครับ
เขานำแบคทีเรียดื้อยาจากคนป่วยมาสู่คนปกติ ก็ทำให้คนปกติเนี่ยติดเชื้อแล้วรักษาด้วยยาเนี่ยยากมันไม่ได้
อืม
อืม
ว่าอยู่เฉพาะที่ที่ไม่สะอาด ที่สะอาดสุดเนี่ยตัวเลือดก็อยู่ได้
ตัวเลือดนะครับทำไมถึงชอบพบที่โรงแรมอะฮะ
ครับ ตัวเลือดเนี่ยจริงๆ ในอดีตประเทศไทยมีครับแต่ศูนย์
ครับ
อ๋อ
ศูนย์พันไปนานแล้วนะ
ครับ
อืม
ครับจนปัจจุบันเนี่ยกลับมาเป็นปัญหาก็คือนักโรงแรมพาเข้ามานะครับ
อ๋อ
อืม
เหตุที่พาเข้ามาเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยไปหลายประเทศ
ครับ
แล้วต่างประเทศเนี่ยตัวเลือดเยอะมากนะครับ
โอ
อ๋อครับ
้
เขาไปนอนได้ตัวเลือดจากโรงแรมนี้แพ็คกระเป๋าเข้ามาเมืองไทยแล้วก็มานอนในเมืองไทยตัวเลือดมาอยู่ที่เมืองไทย
อืม ก็จะเลยพบที่โรงแรมเยอะ
ใช่ครับ
ใช
อ๋อไม่ว่าที่สะอาดขนาดไหนก็จะเจอ
่
ครับ
ได้
เพราะว่าติดมากับนักท่องเที่ยว
ใช่
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครบอกว่า
โอ้
ติดตัวเลือดจากบ้านเราไปเขตหนาวไม่ใช่ ตัวเลือดสายพันธุ์ที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเป็นตัวเลือดเขตร้อน
ครับ
ไปอยู่เมืองหนาวไม่ได้ แต่ตัวเลือดเมืองหนาวมันเก่งมากเลย
อ๋อ
มันไปได้ทั่วโลก
โอ้
อื
อ๋อ
อึด
มอึด
อึด
ตอนผมเรียนครับ
ค่ะ
เอ่ออาจารย์ก็บอกว่ามี bed bug ก็จะมี
ค่ะ
kissing bug ด้วย
ค่ะ
kissing bug นี่คืออะไรครับบ้านเรามีไหมครับ
เอ่อบ้านเราเนี่ยมีค่ะเอ่อมวลเพชฌฆาตชื่อภาษา
ครับ
มันเพชฌฆาต
ไทยใช
อืม
นัก่ล่า
ใช่
แหมแต่ชื่อภาษาอังกฤษฟังดูน่าดีนะฮะ kissing มี
Kissing
Kissing
แมลง
ใช
เหมือนน่ารักมาก
มาจูบตอนกลางคืนใช่ค่รับ
ปากเขาเป็นแบบเดียวกันกับ bed bug เลยค่ะ
อืม
ปากเขาเป็นอย่างนี้ป่ะครับ
อ่า
<laughs>
ปากเขาจะพับไปด้านหลังแล้วก็สามารถแทงดูดเลือดเราได้ด้วย
ครับ อืม อืม
แล้วมวลเพชฌฆาตเนี่ยนำโรคได้ด้วยนะคะเออแต่บ้านเราเนี่ยนอกจากกัดดูดเลือดแล้วก็ยังไม่พบว่าเขานำโรคอะไรที่สำคัญต่างจากในแอฟริกา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวโรงแรมก็มี bed bug
เบสบัก
ออกไปข้างนอกก็เจอตัวริ้น
อยู่
ตัวยุง
อยู่ในอยู่ในบ้านเจอ kissing bug หรือเปล่าครับ
ใช่ kissing bug อยู่ตามที่รกๆในบ้าน เพราะ
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นน้องปักต้องบอกคุณแม่นะคะ ห้ามกองกระดาษกองไม้อะไรไว้ มัน
อ่า
อืม
จะเป็นที่อาศัยของสัตว์ที่มีพิษ
เมื่อกี้อาจารย์พูดมาตัวหนึ่งครับตัวตัวตัวริ้น
ค่ะ
นะฮะเป็นยังไงครับตัวริ้นเนี่ยฮะ
ริ้น
เอ่อถ้าไปทะเล เคยเจอไหมคะว่าเล่นน้ำทะเลแล้วพอขึ้นมามีแมลงชนิดหนึ่งกัดแล้วก็คันยิบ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 แต่เรามองไม่เห็นตัวเคยไหมคะ
เคยนะครับอยู่ดีๆ
อ๋อ
เราเราเราจะรู้สึกคัน
มันก็คัน
ใช
อยู่ดีๆก็รู้สึกคั่นขึ้นมา
ใช่ใช่ นะครับ
คัน
ตัวเขาเล็กขนาดไหนครับอาจารย์
เล็กที่สุดเลยตัวริ้นน้ำเค็มเนี่ยถ้าเราไม่สังเกตดีๆนะคะ
อืม
แต่เขาก็มีปีกเหมือนกับยุงอะค่ะ
อืม
แหล่งเพาะพันธุ์เขาอยู่ตามหาดทราย
อืม
พอเขาขึ้นมาเป็นตัวริ้น เขาก็รอเหยื่อ น้องปักขึ้นมาจากทะเลปุ๊บตัวกำลังมีเหงื่อกำลังดี คาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาจากตัวเราแล้วก็เหงื่อซึ่งมี lactic acid เนี่ยจะเป็นตัวดึงดูดให้ริ้นเนี่ยมาหาน้องปลั๊กแล้วก็กัด
อืม อืม
พอกัดแล้วคันนานเลยค่ะ แต่น้องปลั๊กสามารถที่จะป้องกันมันได้
ยังไงล่ะครับ
อพอขึ้นจากน้ำ ปลั๊กทำยังไง
รีบ
รีบโห
รีบวิ่งไปหาแม่
ปากเขาจะสั้น เพราะฉะนั้นเขากัดผ่านเสื้อผ้าไม่ได้
อืม อืม
อื ม
รีบเอาผ้าคลุมตัว <laughs>
ส่วนที่พ้นเสื้อผ้าก็ทา
ครับ
เอ่
สารทาป้องกัน
อ
ครับ
อยู่
ค่ะ
อืม
นะครับ
อันนี้คือริ้นน้ำเค็ม
อยู่น้ำเค็ม
ทีนี้ถ้าขึ้นเขาล่ะ
ขึ้นเขาจะมีริ้นอีกชนิดหนึ่งเป็นริ้น
อ๋อ
อะไรอะครับ
มันครับเรียกว่าริ้นดำทางภาคเหนือจะมีภาษาเรียกเฉพาะว่าคุ้น
อืม อ๋อใช่ใช่
คุณ
อ่
คุ้น
ตัวคุ้นตัว
ครั
าตัว
คุ้น
บผมครับ
ผมคุ้นละเพราะเวลา
คุณอ่
ครับ
ไปเที่ยวเขาจะมี
า
ใช่
ป้ายเตือนว่าให้ระวังตัวคุ้น
ตัวคุ้น
ใช
อ่าครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ผมก็
่
ทาง
ไม่รู้ว่าเอ้ยตัวคุณคืออะไร
อืม
โอ้หน้าตาเหมือนคอปเตอร์เลย
อุทยานที่เป็นธรรมชาติสะอาดสะอาดนะครับ
ครับ
อ่า
เพราะว่าแหล่งเพาะพันธุ์เขาจะอยู่ในน้ำลำธารที่สะอาดมาก
อืม
นะครับ ถ้าน้ำไม่สะอาดเขาเจริญไม่ได้
อ
งั้นื
ม
ที่ใดที่มีคุ้นแสดงว่าธรรมชาติที่นั้นสะอาด
อ๋อก็เป็นตัวชี้วัดดัชนีที่
บริสุทธิ์สูงมากครับ ที่ ถูกต้องครับ
ที่
อ
ความสะอาดของ
บอกว่าความสะอาดขอืง
ม
สิ่งแวดล้อม
คราวนี้เหลือบครับ
อ่าเหลือบจะเจอที่ไหนคะ
เหลือบเนี่ย
อาจารย์ชู
จะเจอตามข้างนอกบ้านในบ้านเราจะไม่เจอนะครับ
อืม
อ่าครับ
อ่
เพราะว่าเห
อืม
า
ลือบเนี่ยโดยธรรมชาติเขาเนี่ยเขาจะมากัดสัตว์ เหมือน
อืมโดนเลย
สมัยก่อนที่บอกว่าเด็กไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเอ่อควายเนี่ยลงไปแช่ในน้ำแล้วเขาเอาโคลนมาปกป้องตัวเอง
ครับ อืม อื ม พอก ครับ
อืม
เด็กที่ไปเลี้ยงเนี่ยเลยโดนกัด
โดนแทน
อืม
ใช
ครับผม
เป็นเด็กบ้าน
อ่า
่
บ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว
คราวนี้ตัวถัดไปครับมันจะมีสุภาษิตที่บอกว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม
ค่ะ
ไรเนี่ยครับเป็นยังไงฮะ
ไรนี้ก็ตัวเล็กมากเลยครับ
อ่า
ครับ
โดยปกติที่มากัดคนเนี่ยส่วนมากจะเป็นไรนก
ครับ อ๋อไรนก
ไรนก
นกครับผมครับ
อืม
ถ้าสมมติมีรังนกมาอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆหน้าต่างนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเราเราเปิดไว้แล้วปลิวเข้ามานั่นนะคือนะครับ
อ๋อ
นั่นคือ
อืม
ส่วนส่วนใหญ่เป็นไรชนิดนี้
ใช่
ไรในสัตว์เนี่ยครับก็จะมีเยอะเหมือนกันที่มีโอกาสที่ทำให้คนเกิดอาการแพ้
ครับ
อืม
ค่ะ
อย่างพวกไรขี้เรื้อนอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ค่ะ
บางชนิดก็ทำให้คนแพ้ได้
ใช่
ไรรังแค
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็จากสัตว์ก็มา
ค่ะ
มาสู่คน
สู่คนคือเป็นบังเอิญเหมือนกันที่ขึ้นมาแล้วก็
ครับ
ค่ะ
คนก็จะคันแพ้พอไปหาแพทย์แพทย์ก็จะบอกว่าที่บ้านเลี้ยงสัตว์หรือเปล่าก็จะอ้าวเป็นเป็น
กัด
ไรจากสัตว์ละ
ใช่
นะนะครับ
อืม
แล้วหมออ้อยเคยดูไหมคะว่าไรมีกี่ขา
โอ้แล้วแต่ชนิดฮะเพราะว่าอย่างไรที่
ไร
อ๋อ
ผมเคยเห็นเนี่ยอย่างส่วนใหญ่ก็แปดขาอย่างไรรังแคเนี่ยจะมีสิบขา
ค่ะ
อืม
อืม
อ่าแล้วเขาเป็นแมลงไหมคะเขามีแปดขามีสิบขา
ตัวอ่อนมีหกโอ้โหใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ครับ
อืมน่าจะเป็นแมลงนะครับ
อืม
เราดูที่ตัวเต็มวัย
ครับ
ถ้าตัวเต็มวัยมีเกินหกขา
ก็ไม่ใช่แมลงเหรอ
ไม่ใช่แมลง
ไม่ใช่แมลงค่ะเพราะฉะนั้นไรเนี่ยถ้าจัดกลุ่มอะค่ะเขาเป็นกลุ่มแมงเหมือนกับแมงมุม
อืม ครับ
แมงมุม
อ
มี
อื
ืม
แปดขา
ม
อืม
อืม
ไรตัวเดียวที่เป็นแมง
เอาหมดแล้วนี่
อ่า
ครบ
ครบแล้ว
ครบบ้าน
อืม
อ่า
ปักมีครบไหมครับมีตัวอะไรบ้านบ้างน้องปลั๊ก ทีนี้ตัวไหนน่ากลัวสุดในบรรดาที่เราพูดพูดมาเนี่ยป้ากลัวตัวไหนมากที่สุดครับ เคยได้ยินไหมคะยุงร้ายกว่าเสือ
เสือ
อื
อ่
อืม
อ๋อ
า
ม
ยุงกัดเสือตายด้วยเหรอครับ
โอ้
<laughs>
ไม่ตายเสือไม่ตายแต่คนตายตอนนี้มีข่าวคนถูกยุงกัดแล้วเป็นไข้เลือดออก
อืม
ครับ
อาจถึงตายได้
ตอนนี้สถานการณ์บ้านเราเป็นยังไงครับอาจารย์
โอ้ปีนี้นะคะจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกเนี่ยเกือบแสนสามหมื่นคนแล้วนะ
ครับ โอ้โห
โอ้
คะ
เยอะมาก
เยอะมากเลยครับ
แล้วก็ตาย
เลยครับ
หมออ้อย
เป็นร้อยแล้วค่ะแต่ถ้าคิดทั่วโลกนะคะหลายสิบล้านเลยค่ะผู้ป่วย
โอ้
เห็นไหม
ซึ่งเกิดจากยุงเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยยุงคือตัวที่น่ากลัวที่สุดน้องปลั๊กรู้ไหมคะว่ายุงเนี่ยค่ะเขานำเชื้อได้ตั้งหลายอย่างแน่อย่างไข้เลือดออกเนี่ยเชื้ออะไรทราบไหมคะเชื้อไวรัส
ไวรัส
ไวรัสครับ
อ๋อ
เชื้อไวรัส
อืม
อ๋อแล้วถ้าเป็นไข้สมองอักเสบก็ยังเป็นไวรัสอยู่
อืม
อ๋อ
อ่าแต่พอเป็นยุงรำคาญเขานำเชื้ออะไรคะที่ทำให้ขาโต
โรคเท้าช้างครับ
เอ
อ่าเป็นหนอนพยาธิ
อืม
อเป็น
จะ
เป็นหนอน
หนอนพย
ไม่ใช่นะครั
พยาธิ
าธิ
บ
อืมครับ
ส่วนถ้าเป็นยุงก้นป่อง
อืม
ครับ
หรือว่ามาลาเรีย
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นโปรโตซัวครับเป็นเชื้อ
อ๋อ
อืม
ชนิดหนึ่งนิดมาก
บางทีกัดปุ๊บคนเกาติดเชื้อแบคทีเรียอีก
ติดเชื้อถูกต้อง
แบคทีเรีย
โอ้โ
ครับ
อีกคราวนี้ที่น้องปั๊กถามว่าทำไมอาจารย์แหม่มกับอาจารย์ชู
ห
ครับ
ถึงสนใจยุงสนใจแมลงเราสนใจเพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กๆไม่ให้ถูกยุงกัดโดยการพัฒนานวัตกรรมในการป้องกันกำจัดยุง
อืม ครับ อ่าหลังจากฟังอาจารย์สองท่านพูดมา
ครับ
ยุงริ้นไรเหลือบเลือด
ครับ
อยากจะเห็นตัวจริงแล้วครับว่า
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างแล้วก็อยากจะทราบว่านวัตกรรมที่อาจารย์บอกว่าพัฒนาขึ้นมาเนี่ยป้องกันยุงจะป้องกันยังไง
อย่างนั้นเราไปดูกันไป
ครับ
อืม ครับไปดูกันดีกว่าครับ
ครับ
อ่า สำหรับห้องแรกที่อาจารย์ทั้งสองพาหมออ้อยกับปาร์คไปดูก็คือห้องเก็บแมลงครับ ซึ่งในห้องนี้มีแมลงมากมายทั้งยุงเหลือบริ้นไรและเลือดแต่ทั้งหมดเป็นแมลงแบบสตาฟและภาพจำลองครับซึ่งอาจารย์ทั้งสองบอกว่าที่นี่มีห้องเลี้ยงแมลงตัวเป็นๆด้วยไปดูกันครับว่าจะมีตัวอะไรอยู่บ้าง
เดี๋ยวแนะนำก่อนค่ะ
ครับ
สตาฟของอาจารย์แหม่มพี่ยุทธค่ะ
ครับ อืมสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
คุณหมอ สวัสดีครับน้องปาร์ค
เวลาอาจารย์แหม่มอยากจะวิจัยแมลงตัวไหน
อ๋อ
ครับ
ครับ
ว่าเราจะป้องกัน
ครับ
ควบคุมมาได้อย่างไร
อืม
อาจารย์แหม่มก็จะไปภาคสนามในธรรมชาติเลย
อืม อืม
โอ้
ไปเก็บตัวอ่อนมา
ครับ
แล้วก็มาให้พี่ยุทธค่ะพี่ยุทธเนี่ยจะมีความสามารถในการ
อืม อ๋อ
double จำนวนขึ้นมาให้ได้เป็น
อ๋อ
อืม
ร้อยเป็นพันแล้วเราก็สามารถที่จะเอามาศึกษาวิจัยได้
ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับว่า ตัวเลือดเนี่ย
ทางนี้ครับ
ผมอยากเห็นมากแล้วอ๋อนี่เดี๋ยวใกล้ๆเรานี่
ทางนี้ครับ ครับ
อืม
อ๋อ
เอาแว่นขยายด้วย
มีแว่นขยายด้วย
อืม
อ๋อ
ให้ดูเนี่ยครับ
อ่า
มันมีสองอันนี้แตกต่างกันยังไงครับ
ครับอันนี้คือเขตหนาวครับ
อืมอันนี้ต้อง
เอ่ออันนี้คือเขตร้อนครับ
เขตร้อน
ครับครับ
อ๋อ
มันแตกต่างกันยังไงครับ
เอ่อดูที่ตัวมันตัวจะแตกต่างกันครับแต่ดูด้วยสายตาเนี่ยมันดูยากนิดนึงแต่ต้องดู
อืม
อืม
ใต้กล้องจะดูชัดเจนมากนะครับ
อันนี้มีทั้งลูกด้วยตัวอ่อนด้วย
แต่ตัวเล็ก ใช่มีหลายระยะมาให้ดูครับบางตัวก็กินเลือดแล้วบางตัวก็ยังไม่ได้กินถ้ากินเลือดแล้วตัวจะยาวๆครับ
อืม อ๋อ
เห็นไหมฮะผสมพันธุ์
พวกเนี้ยค่ะมันอดอาหารได้เป็นปีเลยนะ
เห็นครับ
โอ้โห
ครับ
ไม่ใช่ว่าเรารู้ว่าในโรงแรมเนี่ยมีตัวเลือดแล้วปิดห้องแล้วให้มันอดกะว่ามันจะตายไม่ตาย
ครับ
อืม
แขกญี่ปุ่นนะเข้าไปเช้าขึ้นมาโดนมันกัดเพียบเลยหลังจากที่เขาปิดไว้หนึ่งปี
มัน อุ้ยยุงเต็มเลยครับหมออ้อย
อ๋อใช่ครับไป
โอ้โหอันนี้ยุงอะไรบ้างครับพี่ยุทธ
ยุงที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ครับยุงลายนำโรคอะไรนะครับน้อง
ไข้เลือดออกครับ
อ๋อใช่ครับไข้เลือดออกเรามาดูกันว่ายุงมันกินอะไรเอ่ย
ยุงก็ต้องกินอ่
กินเลือด
ใช่
า
มันจำเป็นต้องกินเลือดไหม
จำเป็น
ไม่จำเป็นครับ
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะว่ายุงเนี่ยมันกินเลือดเพราะต้องการทำให้ไข่สุกเฉยๆเพราะเอาโปรตีนในเลือด
อื
ทำให้ไข่สุก
ม
ครับ
คือถ้ากินเลือดถึงจะวางไข่ได้
สร้างลูกหลาน ใช่ถูก
ใช่ใช่
อ่าแต่แต่
ต้องครับ
ใช่ใช่
อืม
อืม
กินเลือดวันนี้อีกสองวันวางไข่
ตอนแรกผมที่เข้าใจก็คือบอกว่ายุงเพศผู้กินน้ำหวานจากดอกไม้
หวานเกสรดอกไม้ใช่ครับ
ค่ะ
ยุงเพศเมียกินเลือด
กินเลือด
อ่
จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่
า
ที่ผมเข้าใจ
ใช่ครับ
ไม่ใช่
อย่างนี้เลย
ไม่ใช่ครับ
ทั้งสองเพศกินน้ำหวาน
เป็น
ครับ
อ๋
ได้
อืมแต่
ค่ะ
อ
กินเลือดเพื่อให้ไข่สุก
อ่า
ใช
ใช
อื่
่
ม
เผ่าพันธุ์
เฉพาะยุงตัวเมียเท่านั้นที่กัดคน
ครับ
แล้วคนยุงตัวเมียเท่านั้นที่กัดคนแล้วเป็นไข้เลือดออก
ค่ะ อ่าถ้าคนคนนั้นภูมิคุ้มกันไม่ดียุงเนี่ยค่ะมีเชื้อเท่านั้น
แล้ว
ครับ
ที่จะสามารถทำให้โรคเนี่ยแพร่ออกไปได้ไม่ใช่ยุงทุกตัว
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่ายุงตัวนั้นมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ
เนี่ยค่ะแลบเราเนี่ยจะไปเก็บยุงมาแล้วก็เอามาตรวจเป็นบ้านบ้านแล้ว
ยากใช่ไหมฮะ อืม ครับ
อืม
ก็บ้านเลขที่เท่านี้พบยุงมีเชื้อเราก็จะแจ้งเจ้าของบ้านไปเลย
อืม
ว่ายุงบ้านท่านมีเชื้อเพราะฉะนั้นกำจัดอย่างรวดเร็วทั้งแหล่งเพาะพันธุ์แล้วตัวยุงที่มีเชื้อน้องฟ้าคะเห็นไข่ที่ติดอยู่ข้างภาชนะไหมคะ
ที่สีดำดำ
เห็นครับ
ใช
ดำดำเนี่ยครับ
อืม่
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไข่ครับ
เออ
ไข่
ผมนึกว่าสีตอนแรก
เนี่ยน้องปาร์คไปซื้อโอ่งมาได้ไข่ยุงเป็นของแถมเลย
อืม แล้ว
อืม
แล้วยุงลายเป็นยุงชนิดเดียวที่ไข่อยู่ในสภาพแห้งได้เป็นปี
โอ
เราซื้อมาเมื่อไหร่ฝนตกลงไปหรือเราเติมน้ำลงไปฟากออกมาเป็นตัวแบบนั้นเลยค่ะ
้ ครับ
อ๋อเหรอครับ
โอ้โห
น้องปาร์คไปดูเลย
อ๋อผมขอดูหน่อยฮะ
ครับ
อ๋อ
นี่แหละทำให้ไข้เลือดออกไม่หมดไปจากโลกนี้สักทีคราวนี้มาดูยุงก้นปล่องนี่ที่เรียกยุงก้นปล่องเนี่ยเห็นไหมคะ
ก่อน ครับ อืม
อ๋อตูดมัน
ครับ
เขาอ่าเขาเอาหัวจิ้มลงไปก้นชี้เลย
ใหญ่
อื
เวลากัดทำมุมกับผิวหนังต่างไปจากยุงลายและยุงรำคาญ
ม หลังจากที่เราได้รู้จักแมลงดูดเลือดโดยเฉพาะยุงซึ่งเป็นพาหะนำโรคที่สำคัญมากมาย ก็ถึงเวลาแล้วครับที่ยุงเรนเจอร์ทั้งสี่คนจะออกเดินทางเพื่อปฏิบัติภารกิจพิชิตยุงกันแล้วครับ
เนี่ยต้นไม้ประเภทนี้นะครับที่มีกาบเนี่ย
ครับ
แม้แต่เก็บน้ำไว้เพียงเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายได้โดยเฉพาะ
โอ้
อืม
กาบกล้วยกาบสับปะรดสีนะครับ
ครับ
พวกเราช่วยดูกันคุณหมอกันว่าจะพบยุงหรือไม่พบ
ทำไม
น้องว่าพบไหมครับ
ดูดอย่างนี้เลยฮะ
ครับดูอย่าง
ครับ
ผมว่าพบครับ
นั้นเลย อันนั้น
ไม่มีน้ำ
มันมี
ไม่มี
มานะ
แมลงออกมา
น้ำ
ครับ
ไม่มีน้ำอันนั้นมีไหมครับคุณหมอ
ไม่มีน้ำ โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
หลังจากที่เจอลูกน้ำยุงลายในด่านแรกเราก็ต้องกำจัดทิ้งด้วยการปล่อยลงในที่แห้งครับ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับยังมีอ่างปลาที่ไม่ได้ใช้งานซึ่งในนั้นมีทั้งลูกน้ำและยุงตัวเต็มวัยจำนวนมากเลยล่ะครับและด่านต่อไปเราจะได้ดูครับว่าภายในบ้านมีบริเวณไหนบ้างที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์และเราจะใช้วิธีไหนในการกำจัดมันครับ
ครับผม
คราวนี้เราเข้าไปดูในบ้านซิว่าห้องไหนในบ้านที่จะมีลูกน้ำยุงลายอีก
โอ้
อืมแปลว่าห้องไหน
ห้องน้ำครับเพราะห้องน้ำชื้นสุดครับ
ถูกต้องครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือมันมีแหล่งภาชนะที่เก็บกักน้ำ
อืม
อ
อ๋อ
ื มขอถามก่อนได้ไหมครับ
ครับ
เมื่อกี้ครับหมออ้อใช้วิธีกำจัดอย่างเงี้ยครับต้องใช้เครื่องมืออย่างเงี้ยครับ
เรามีหลายวิธีครับวิธีแรกก็คือในมือน้องปาร์คนั่นไง
อืม
อืม
อืมไฟฉาย
อันนี้กระชอน
กระชอน
อะครับ
ไม่ใช่
ครับกระชอน
กระชอน
กระชอน
ครับกระชอนครับน้อง
อืม
กระชอน
ปาร์คเนี่ยสามารถใช้กระชอนเนี่ยช้อนลูกน้ำออกจาก
อ๋อ
แหล่งเพาะพันธุ์ได้แต่ยังมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับก็คือเราจะมีซีโอไลท์กำจัดลูกน้ำยุง
ครับ
อื
ลาย
ครับ
ซึ่งเป็น
ม
อืม
นวัตกรรมของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ
อ๋
อืม
อ
ใส่ในภาชนะเก็บกักน้ำในบ้านนะครับปลอดภัยต่อผู้ใช้ผู้บริโภค
หมายความว่าผมสามารถใช้น้ำนั้นมาอาบน้ำโดยที่ไม่มี
อืม
ใช่ครับ
ปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไรองค์การอนามัยโลกรับรองว่าปลอดภัย
โอ้ สุดยอดเลยครับ
ก็เป็นน้ำใช้
แล้ว
อืม
นะครับผม
อืม
เออซีโอไลท์กำจัดยุงลายนี่มันทำมาจากอะไรครับมันทำจากสารอะไรมันถึงกำจัดลูกน้ำได้โดยที่เราสามารถยังใช้น้ำได้อยู่อะครับ
ครับ คือซีโอไลท์เนี่ยเป็นเกล็ดหินจากภูเขาไฟนะ
โอ้โ
อื
ครับเขาจะมี
ห
ม
รูพรุนเยอะเลยนะครับแล้วตัวที่กำจัดลูกน้ำก็คือสารเทเมฟอสเราใช้สารเทเมฟอสเคลือบในเกล็ดซีโอไลท์ซึ่งเป็น
อืม
อืม
หินจากภูเขาไฟเนี่ยก็มาช่วยในการกำจัดลูกน้ำยุงลาย
อืม
แล้วก็ยังทำให้น้ำใสแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย
อืม
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
หลังจากที่เราใช้ซีโอไลท์กำจัดลูกน้ำยุงลายในอ่างน้ำแล้วมาตามดูต่อกันครับว่าที่หลังบ้านของเราจะมีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายตรงไหนอีกบ้างและเหล่ายุงเรนเจอร์จะใช้วิธีไหนในการกำจัดพวกมันครับ
คราวนี้ดูซิว่านอกบ้านเนี่ยจะมีแหล่งไหนที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลายได้อีก
ตรงนั้นป่ะครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าน้ำมันขังครับ
อ่าโอเคงั้นพาไปดูพิสูจน์
อ้าวน้องปาร์คไปพิสูจน์เลยครับ
โอ้มีครับมีครับมีครับมี
เอาเอาถ้างั้นเดี๋ยวผมช่วยยกมาดูให้ว่ามันมีกี่ตัว
อ้าวลองดูดมา
ลองมาดูที่ว่ามันเป็นลูกน้ำยุงลายหรือเปล่าเอาเอาไปฉายส่องนี่นี่นี่ตัวโม่งอันเนี้ยพรุ่งนี้ก็จะเป็นยุงแล้ว
อืม
โอ้โห
นะแต่เป็นยุงแล้วได้สองวันมันก็มากัดเลือดเราแล้ว
เราจะกำจัดยังไงดีปาร์ค
ใช้ผงซีโอไลท์ครับอ่ะ
อาจารย์ใช้หมดแล้วสมมติไม่มีแล้วล่ะทำยังไงดี
กลับไปใช้ไอ้ตัวดูดเล็กๆไหม
โอ้โห
โอ้โห
ง่ายกว่านั้นปาร์ค
มา
อะไรครับ
คว่ำทิ้ง เราผ่านไปกี่ mission แล้วนะปาร์ค
สี่ครับ
โห
เยอะมากครับที่นี่
ยังมีอีกไหมครับอาจารย์
มีครับยังมีสุดยอดเลยครับตอนนี้เป็นนวัตกรรมของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรียก
อะไรครับ โอ
โห
ว่า
้
กับดักไข่ยุงลาย
โ
โอ้โห
โอ้โห
หชื่อเท่มากเลยอ่ะ
อันนี้ครับเราเรียกว่ากับดักไข่ยุงลายนะครับ
อืม
เป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ อันนี้เป็นภาชนะนะครับสีดำแล้วก็เราจะใส่น้ำไว้ในนี้
ครับ ครับ
ครับ
เราจำลองเหมือนว่าเป็นโอ่งน้ำเป็นอ่าครับผม
โอ่งขนาดเล็กอ๋อครับ
ซึ่งจะล่อให้ยุงมาวางไข่นะครับ
อืม
อืม
แล้วเราก็จะมีนวัตกรรมที่ว่าเรียกว่าสารดึงดูดยุงให้มาวางไข่มากกว่า
อืม
อ๋อ
ปกติเพราะฉะนั้นยุงจะไม่ไปวางไข่ที่อื่นเลยจะ
ครับ
ต้องมารวมไว้ที่นี่
มาวางในนี้ ใช่ครับ
แต่แล้วก็ปิดฝา
ครับผมนี่ครับเราปิดฝาแบบนี้ครับ
ปิดฝาให้
โ
ยุง
ยุง
ห
ก็จะไปวางไข่ใช่ให้แม่ยุงลงไปวางไข่นะครับ
เข้าออกได้ อ๋อ ครับ
แล้วเราก็ใส่ซีโอไลท์กับจับลูกน้ำไว้ในนั้น
โอ้โห
อ๋อ
เมื่อยุงไข่ยุงฟักออกมาก็ตายหมด
อ๋อแสดงว่าใช้สองนวัตกรรมคู่กัน
โห
คู่กันเลยครับ
ก็คือใช้ซีโอไลท์ฆ่าฆ่า
ค่าครับ
แล้วก็กับดัก
ลูกน้ำ
ใช่ครับ
แล้วก็สารดึงดูดให้
อันนี้ ครับผม
ยุงมาวางไข่
ถูกต้องครับ
โอ้โห
เจ๋งมากครับหมออ้อย
เจ๋งมากแล้วเป็นคนไทยที่เป็นคนคิดค้นคนแรกของโลกเลยใช่ไหมครับอาจารย์
คน ถูกต้องครับ
โหสุดยอดเลยครับ
อือหือ เราหวังว่ายุงลายน่าจะหมดจากประเทศไทยไปในอีกไม่นานถ้าทุกคนร่วมมือกัน
ถูกต้องครับอันนี้เป็นสิ่งที่
อืมสมชื่อ
<laughs> อืม
ความ
กรมวิทย์พิชิตยุงมากครับหมออ้อย
อ่า วันนี้นะครับต้องขอบคุณอาจารย์ชูนะครับ
ครับ
พี่ยุทธรวมถึงอาจารย์แหม่มด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ที่ให้โอกาสเราสองคนเนี่ยได้เข้าไปเยี่ยมชมกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์รวมถึงให้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับยุงลายลิ้นเหลือบไร
ใช่ครับ อืม
ครับ
เลือด
ใช่ครับวันนี้เราได้เห็นแมลงที่เราไม่เคยรู้จักมาตั้งหลายตัวเลยนะครับหมออ้อย
ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับ
ครับ ด้วยความยินดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับพี่ยุทธครับ
ครับครับครับเช่นกันครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ยินดีครับผม
เป็นยังไงบ้างป้าคนนี้
วันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ได้ความรู้เยอะแยะมากนะครับหมออ้อยแถมได้เห็นแมลงที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยครับ
อืม อืมแมลงที่ป้าเห็นส่วนหนึ่งก็เป็นแมลงพาหะซึ่งสามารถนำโรคภัยไข้เจ็บมาสู่เราได้
อืม อืม
วิธีการหลีกเลี่ยงและการป้องกันเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้เราปลอดจากโรคนั้น
อืม อืมสำหรับวันนี้รายการ
อืม
AnimalsSpeak ก็หมดเวลาแล้วครับ
พบกับพวกเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ